อากาศดีนะครับปีนี้ฤดูการท่องเที่ยวมาถึงแล้ว Coleman เนี่ย มี โปรโมชั่นมากมายเลยสำหรับปีนี้ให้เลือกเรียกว่าครบทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ครบทุกอย่างที่เราจะไปเตรียมแคมป์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเต็นท์ tarp นะครับ ชุดเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ชุดครัว
ชุดครัวรวมไปถึงตะเกียงแสงสว่างนะครับมีโปรโมชั่นมากมายที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆกันรู้จักกันในวันนี้
ใช่ครับผม
เตรียมตัวกันได้คุ้มค่ามากๆ
คุ้มค่ามากๆ
เตรียมสำหรับไปเที่ยวในฤดูหนาวปีนี้ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองมาไล่ดูนะครับ เราจะมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างเลย เริ่มจากตัวเต็นท์ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวนบีจะพาแนะนำครับว่าในสิ้นปีนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นตัวเต็นท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
รับรองเจ๋งมากครับ Coleman เต็นท์ Master Series นะครับเป็นเต็นท์ในฝันของหลายๆคนเพราะเป็นเต็นท์ที่กางได้ถึง 4 ฤดูนะครับผมวัสดุดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือ fabric ทั้งหลายต่างฟังก์ชันต่างๆเนี่ยดีมากแข็งแรงทนทาน หนาวนี้ Master Series ไม่ใช่เป็นเต็นท์ในฝันต่อไปแล้วครับมันเป็นจริงแล้วครับท่านสามารถเป็นเจ้าของเต็นท์ไม่ว่าจะเป็น Cocoon หรือ Curve ในราคาคุ้มสุดๆเลยครับผมเรามาเริ่มดูตั้งแต่ตัว Master Series ตัว Cocoon ก่อนเลย Cocoon Master Series นะครับเป็นสุดยอดของเต็นท์ Coleman เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใช้ถึง 4 ฤดู โครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมที่แข็งแรงทนทานมากกว่าเต็นท์ธรรมดาทั่วไป แล้วก็รูปแบบของเต็นท์นะครับจะเป็นเรียกว่าลู่ลมมันหัวท้ายจะเหมือนกันนะครับผมด้านในห้องนอนเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้สามารถเติมห้องนอนได้อีก แม้กระทั่งมันกางถึงฤดูหนาวฤดูฝนได้แต่ฤดูร้อนมันก็ยังระบายอากาศได้ดีครับผมสังเกตด้วยมีมุ้งทุกด้านนะครับด้านหน้าด้านหลังตัว Inner Cabin เนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งหน้าทั้งหลังโปรโมชั่นสุดคุ้มครับผมคุณสามารถเป็นเจ้าของสุดยอดของเต็นท์ Master Series Cocoon ในราคา 34,900 บาท และรับไปเลยครับผม Living Floor ตัวนี้อันหนึ่งแค่นี้คุ้มแล้วครับผม Master Series ตัวนี้ก็น่าสนใจเช่นกันครับเป็นเต็นท์ Master รุ่นน้องก็คือ Two Room Curve เช่นเดียวกันครับโครงสร้างแข็งแรงทนทานวัสดุผ้าดีเยี่ยม แล้วก็กางได้ถึง 4 ฤดู แม้กระทั่งฤดูร้อนก็สามารถระบายอากาศได้ดีตัว Inner Cabin นะครับก็มีทั้ง มุ้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างซึ่งหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวได้ทุกฤดูครับเช่นเดียวกันครับ มาพร้อมกับ Living Floor ด้านหน้าเช่นกันครับในราคา 27,900 บาท เต็นท์2ห้องยอดนิยมตลอดกาล Two Room MDX เป็นเต็นท์ที่น่าใช้มากๆสำหรับครอบครัวมีทั้งห้องนอนห้องนั่งเล่นเราสามารถกางเต็นท์แล้วก็เอาห้องนอนออกก่อนก็ได้ จะนอนก็ให้ใส่ห้องนอนเข้าไประบายอากาศได้ดี ราคา 18,900 บาท ไม่สะใจครับรับไปเลย Living Floor ราคา 3,400 บาท และก็เต็นท์ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยนะครับสองห้องทั้ง 3 รุ่นไม่ว่าจะเป็น Cocoon Curve MDX หมดแล้วหมดเลยนะครับ ราคาคุ้มค่ามาก มาพร้อมกับ Living for ราคา 3,400 บาท จัดเลยครับ
สำหรับใครที่อยากได้เต็นท์ในขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับอาจจะเป็นครอบครัวเล็กๆนะครับ 2-4 คนนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยครับ Coleman Excursion Tepe นะครับที่จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจสุดๆเลยครับตัวเต็นท์ตัวนี้นะครับราคา 5,900 บาท เรามีของแถมให้เลือกถึง 3 อย่างเลยนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว tarp ตัวนี้ครับถ้าอยากได้ tarp ไปพร้อมกับเต็นท์นะครับก็เป็นตัว tarp Hexalite ไปพร้อมกับเต็นท์ได้เลยครับ หรือใครไม่อยากได้ tarp นะครับแต่อยากได้เก้าอี้นั่งสบายๆก็เลือกของแถมเป็นตัว Coleman Sofa Chair Double ได้เลยนะครับเป็นเก้าอี้นั่งสบายๆแบบนี้นั่งได้ 2 คนมูลค่า 2,900 บาทเลยครับส่วนถ้าใครคิดว่าตัว tarp Hexalite เมื่อกี้นะครับมันใหญ่น้ำหนักเยอะไปนิดนึงนะครับก็ตัวนี้ได้ครับ Pole Shade Size M นะครับจะมาพร้อมกับเสาอลูมิเนียมเป็นตัวเฉดน้ำหนักเบานะครับของแถมตัวนี้มูลค่า 3,400 บาท เป็นอีกหนึ่ง choice ให้เลือกได้เลยครับ ถ้าใครที่อยากได้เต็นท์แคมปิ้งขนาดไม่ใหญ่นะครับพกพาสะดวกใส่เดินทางไปได้ง่ายๆนะครับก็ต้องตัวนี้ครับเต็นท์ยอดนิยมจาก Coleman เลยครับ Touring Dome LX ที่สามารถจะนอน 2-3 คนได้สบายๆเลยนะครับในราคาที่ปกติเนี่ยก็ราคาคุ้มค่ามากๆอยู่แล้วครับที่ 3,950 บาท แต่ว่าในช่วงนี้นะครับช่วงปลายปีนี้นะครับมากับโปรโมชั่นพิเศษครับเต็นท์ตัวนี้ราคาเดิมครับ 3,950 บาท แต่ว่าแถมไปพร้อมกับเสื่อ Coleman ตัวนี้มูลค่า 1,200 บาท เสื่อตัวนี้นะครับสามารถจะใช้ปูนั่งเล่นด้านนอกก็ได้ หรือว่าจะใช้ปูในเต็นท์รองเวลาที่เรานอนข้างในก็ได้เหมือนกันครับเป็นของแถมที่น่าใช้มากๆครับ สำหรับในส่วนของโปรโมชั่นโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะครับใครที่จะไปแคมป์หรือว่าอยากได้ชุดโต๊ะเก้าอี้ไว้ที่บ้านนะครับในปีนี้ Coleman เรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้เลยครับสำหรับการเลือกซื้อโต๊ะนะครับแล้วก็รับไปเลยครับเก้าอี้ 2 ตัว ตามที่วางอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราลองไล่ดูกันครับว่าในโปรโมชั่นตรงนี้มีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้รุ่นไหนบ้างครับสำหรับโต๊ะนะครับก็จะมีให้เลือก 4 รุ่นครับ2ขนาดนะครับ2ซีรีส์นะครับมีทั้งตัว folding living table นะครับในขนาด 90 เซนแล้วก็ขนาด 120 เซนนะครับถ้าโต๊ะ 2 ตัวนี้นะครับราคา 5,990 บาท เราเลือกเก้าอี้ไป 2 ตัวได้เลยครับ ส่วนถ้าเป็นฝั่งโต๊ะสีเข้มตรงนี้นะครับเป็นตัว Master Series Butterfly Table นะครับจะมีไซส์ 90 เซนแล้วก็ 120 เซนเหมือนกันครับไซส์ 90 เซน 6,990 นะครับแล้วก็ไซส์ 120 เซน 7,990 เลือกตัวโต๊ะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปเลือกเก้าอี้อีก 2 ตัวเข้าไปกับชุดได้เลยครับหลังจากที่เลือกโต๊ะไปแล้วนะครับก็สามารถจะเลือกเก้าอี้จากใน 6 รุ่นนี้นะครับ2ตัวรุ่นไหนก็ได้นะครับเข้าไปพร้อมกับตัวโต๊ะได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ Coleman Cross Rocker ที่เป็นเก้าอี้โยกได้ด้วยนะครับพับเก็บได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Captain Chair 120 ปีนะครับเป็นเก้าอี้อลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับที่สามารถจะ รวบเก็บแล้วก็หิ้วแบนๆแบบนี้ได้ครับ หรือว่าใครอยากได้เก้าอี้ตัวเล็กนะครับเราก็จะมีเป็นตัว folding chair นะครับ ที่สามารถจะพับเก็บเป็นแบนๆแบบนี้เล็กๆใส่ไปพร้อมกับตัวโต๊ะเดินทางไปไหนก็ได้ครับหรือว่าใครที่อยากได้เป็นเก้าอี้สำหรับนั่ง2คนนะครับก็เป็นตัว Relax Folding Bench ตัวนี้นะครับสามารถนั่ง2คนเข้าไปร่วมกับโต๊ะตัวไหนก็ได้ครับ หรือว่าใครอยากได้เก้าอี้แบบนุ่มๆ นั่งสบายๆนะครับ เราก็จะมีตัว Coleman Comfort Sofa Chair นะครับ ทั้งแบบที่เป็น Single หรือว่าแบบที่เป็น Double สามารถเลือก 2 ตัวได้เลยนะครับ จะเป็นตัว Double 2 ตัวเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะเป็นคละรุ่นเป็นรุ่นเดียวกัน 2 ตัวไหนก็ได้ครับ
มีเต็นท์ดีๆแล้วครับ ก็ต้องมี tarp ดีๆด้วยครับสำหรับไว้ให้ครอบครัวเพื่อนฝูงนั่งบังแดดบังฝน นี่ครับผม Hexa Tarp MDX เป็น tarp ขนาดใหญ่ มีโครงสร้างแข็งแรง เสาหลักนะครับจะเป็นแบบเสาทรง A แข็งแรงทนทานมาก แล้วก็พื้นที่กว้างขวางขณะเดียวกันก็มีเสาแถมให้อีกคู่หนึ่ง สามารถปรับบังแดดเพื่อให้ลมเข้าอีกฝั่งหนึ่งบังแดดอีกฝั่งหนึ่งสลับเปลี่ยนไปได้ น่าใช้มากๆครับ ราคาสุดคุ้มนะครับผม 3,950 บาท แต่ยังไม่สะใจครับผม รับไปเลยครับ ตะเกียง LED แบตเตอรี่การ์ด 600 ลูเมน เท่านั้นไม่พอครับผม รับที่แขวนตะเกียงที่เกี่ยวกับเสาเนี่ย เฉพาะของแถมเนี่ยมูลค่า 1,320 บาทแล้วครับ
โปรโมชั่นสำหรับชุดครัวแคมป์ง่ายๆค่ะ Coleman Single Burner เตาแก๊สตัวนี้นะคะ ใช้งานง่าย หัวไฟกว้าง ฐานใหญ่สามารถใช้กับหม้อกระทะได้หลายขนาด มีแมกนิโตมาให้นะคะ จุดง่าย ขาปรับได้ 2 ระดับ สามารถตั้งบนโต๊ะก็ได้ ตั้งบนพื้นก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญใช้แก๊สซาลาเปาค่ะ ใช้งานง่ายปลอดภัย พิเศษนะคะ ซื้อวันนี้ 1,950 แถม Coleman Double Pan ใช้งานง่ายหลากหลาย สามารถจะปิ้งขนมปังก็ได้ ทอดไข่ ทำแพนเค้ก พลิกได้ง่ายใช้งานง่ายสะดวก เป็นตัวเคลือบเทฟลอนนะคะ ไม่ติดกระทะ คุ้มมากๆค่ะ เตา single burner นะคะ มาพร้อมกล่องพกพาสะดวกค่ะ และสำหรับคนที่รักการทำอาหารแบบจริงจังค่ะ ชุดนี้เลยเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มสุดๆค่ะ จากราคาเต็ม 8,950 เหลือเพียง 5,950 บาทค่ะ รับไปเลยทั้งชุดนี้ ก็จะประกอบด้วยโต๊ะครัวนะคะ โต๊ะครัวเนี่ยก็จะพับแล้วขนาดเล็กแค่นี้ ตัวนี้เป็นเตา2หัวนะคะ หัวไฟกว้าง มี2หัวสามารถหุงข้าวได้ฝั่งหนึ่งทำกับข้าวได้ฝั่งหนึ่ง ขาด้านล่างก็สามารถแยกขาได้สามารถเอามาวางบนพื้นก็ได้ หรือว่าจะตั้งบนโต๊ะแบบนี้ก็ได้ค่ะ ด้านข้างมีบังลมที่สามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็มีแมกนิโตในตัวจุดง่ายค่ะ เตาพับแล้วขนาดเล็กแค่นี้เองค่ะ มี2สีให้เลือกนะคะ มีสีเขียวกับสีแดงค่ะ แล้วก็ยังมีหม้อหุงข้าวโคแมนค่ะ ตัวนี้เป็นหม้อเคลือบเทฟลอน ใช้งานง่ายมากค่ะ มีตะแกรงแถมมาด้วย มีที่ตักข้าวมาด้วย แล้วก็ตูดหม้อด้านล่างนะคะ หนามาก คนที่หุงข้าวไม่เป็นยังไงข้าวก็ออกมาสวยอยู่ดีค่ะ ไม่ไหม้แน่นอนค่ะ
เวลาเราออกมาแคมปิ้งนะครับบรรยากาศจะสมบูรณ์แบบมาก เราต้องมีกองไฟครับ และนี่คือชุดกองไฟที่สมบูรณ์แบบมาก ประกอบด้วยเจ้า fireplace ก็คือเตาก่อไฟนะครับ Fireplace Table ก็คือโต๊ะเหล็ก สามารถนั่งล้อมรอบวางของได้ และอีกอย่างคือเรียก Fireplace Stand เขาเอาไว้ที่จะสำหรับ แขวนหม้อต้มน้ำหรือแม้กระทั่งจะแขวน Dutch Oven แล้วเพื่อทำกับข้าว อันเนี้ยเหมาะมากเลย เท่านั้นยังไม่พอครับ มันต้องมีนี่ครับ Bonfire Toolkit แล้วก็จะประกอบด้วย ที่หนีบถ่านที่ตักถ่าน แล้วก็ ที่เป่าไฟครับผม ทั้งหมดเนี่ยนะสแตนเลสเนี่ยนะ 14,050 บาท แต่เพื่อท่านมีความสุขในฤดูกาลนี้ รับไปเลยครับ 9,950 บาท ชุด Fireplace Set เนี่ย จัดครับ
เวลาเรามาแคมป์นะครับทำอาหารกันเสร็จแล้วเวลาตอนเย็นนะครับ เราก็จะนั่งทานข้าวด้วยกันนะครับ เราก็ต้องการทั้งแสงสว่างแล้วก็อุปกรณ์ในการทานอาหารถูกไหมครับถ้าสมมุติตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของ Coleman สำหรับตะเกียงแสงสว่างนะครับ เรามีหลายแบบเลย ก็จะมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์สำหรับการทานอาหารนะครับสำหรับตะเกียงแต่ละรุ่น อย่างถ้าเป็นตัวนี้ครับใครที่ต้องการความสว่างเวลาทานข้าวแบบนี้ North Star Gas LP นะครับมาพร้อมกับชุด Coleman Organic Family Set นะครับที่จะเป็นชุดจาน ชาม แล้วก็แก้วน้ำ4ใบเลยนะครับสำหรับใครที่มากับเพื่อนมากับครอบครัว 4 คนสามารถจะใช้เซตชุดนี้ พร้อมกับตะเกียงได้เลยครับ ตัวตะเกียงตัวนี้ราคาแค่ 2,900 บาทนะครับแถมกับชุดตัวเครื่องครัวตรงนี้ในราคา 1,950 บาทแถมไปเลยครับถ้าตัว North Star Gas สว่างไม่พอนะครับเพิ่มความสว่างได้อีกครับเป็นตัว Northern Nova จาก Coleman จะเป็นตะเกียงแก๊สที่มีไส้2ไส้นะครับให้ความสว่างแบบสุดๆไปเลยครับ สำหรับตัว Northern Nova นะครับก็จะแถมไปเลยนะครับตัวชุด Enamel Dishware Set นะครับจะเป็นชุดเซต4อันเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นจาน Enamel แก้ว Enamel แล้วก็ถ้วย Enamel ครับ4เซตสำหรับ 4 คนจะเป็นจานสีขาวสวยๆแบบนี้แถมไปพร้อมกับตะเกียงสุดสว่างอย่าง Northern Nova ครับ ส่วนถ้าใครอยากได้เป็นตะเกียงแก๊สนะครับที่ไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับอาจจะไปกันโต๊ะเล็กๆแคมป์เล็กๆนะครับก็มีให้เลือกหลายรุ่นเลยมีให้เลือกทั้งของเป็นของ Coleman นะครับแล้วก็มีตะเกียงของ Primus ด้วยครับซึ่งทั้งตะเกียงไซส์ตรงนี้นะครับทั้ง 5 รุ่นตรงนี้นะครับจะแถมไปเลยครับตัวชุดนะครับตัว Organic Personal Set นะครับจะเป็นชุดที่มีตัวจานนะครับชามถ้วยแล้วก็ช้อนส้อมสำหรับทานข้าวสำหรับ 1 คนมาพร้อมกับตัวตะเกียงให้เลยนะครับก็จะมีเริ่มจากตัวเล็กสุดตัวนี้นะครับก็คือตัว Coleman Frontier นะครับราคา 1,400 บาท ขยับขึ้นมาก็จะเป็นของ Primus 4 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Easy Light นะครับแล้วก็ตัว Micron ที่จะมีให้เลือก 2 แบบก็คือเป็นตัวโป๊แบบตะแกรงเหล็กกับโป๊ที่เป็นโป๊แก้วนะครับแต่ว่าขนาดเท่ากันมี 2 โป๊ให้เลือก แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นตัวใหญ่ตัวนี้ก็คือตัว Primus Mimer ครับก็จะเป็นเซตของตะเกียงขนาดเล็กๆนะครับตะเกียงแก๊สขนาดเล็กสำหรับใครที่ต้องการจะไปรับประทานอาหารในแคมป์แบบง่ายๆแบบนี้ครับ นอกจากตะเกียงที่เราให้ความสว่างในการรับประทานอาหารแล้วนะครับบางทีเราก็อยากสร้างบรรยากาศครับโดยลักษณะของตะเกียงเปลวเทียนแบบนี้นะครับเป็นตะเกียงเล็กๆนะครับที่เป็นลักษณะเปลวเทียนใช้แก๊สแบบนี้ สร้างบรรยากาศให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความรื่นรมที่มากขึ้นในตอนกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Lumia นะครับจาก Coleman นะครับแล้วก็ตัว Orange Lantern จาก Fire Maple ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็จะมีของแถมให้เช่นเดียวกันครับ Cutlery Set แบบ Personal นะครับก็คือเป็นชุดช้อนส้อมมีดแล้วก็ตะเกียบนะครับสำหรับ 1 คนมูลค่า 290 บาทครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นที่ Coleman รวมกับแบรนด์อื่นให้อีกนิดหน่อยนะครับที่จะให้กับทุกท่านสามารถจะเตรียมของไปใช้ในการท่องเที่ยวในฤดูหน้าหนาวตรงนี้ครับ
ครับ บอกแล้วว่าครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างครับ
ไม่ว่าจะมีเต็นท์นะครับผม tarp
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ ชุดครัว ชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดโต๊ะก็มีจานชามต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแสงสว่างทั้งแสงสว่างมากแสงสว่างน้อยแบบโรแมนติก ผมว่าครบทุกบรรยากาศที่คุณอยากจะได้ที่จะออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งในฤดูกาลนี้เลย
ใช่ครับก็ถ้าใครที่ยังไม่มีของเลยนะครับก็มาลองดูโปรโมชั่นแพ็กเกจตรงนี้ได้หรือว่าใครมีอยู่แล้วอยากจะเติมของส่วนไหนนะครับก็ลองไล่ดูได้ครับอย่างที่เราอธิบายกันมาตลอดตรงนี้เลยก็ผมว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆนะพี่
คุ้มมากๆครับผม
ก็ลองดูครับลองเตรียมของจัดของกันนะครับปีนี้ผมว่านะฤดูหนาวนี้น่าจะอากาศดี
ออกไปเที่ยวกันครับ
อยากให้ทุกคนออกไปแคมป์ด้วยกันครับ